กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศก็สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ข้อยก็ยังอยู่ที่บ้านดงพุงคือเก่าเนาะพี่น้องเมืองชัยบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ก็คือ เฮามาหาอันยายอยู่เฮือนหลังนี้เนาะพี่น้องที่อยู่ในเขตบ่าวจันทน์แหละเนาะมากับน้องแพตตี้บ่ สบายดีปะลุงไว้ น้องแพตตี้โดยน้องแพตตี้พามาเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮากับบ่เคยมาเนาะ เฮาก็ เลยให้น้องเพิ่นพามาเนาะโอ้เพิ่นก็เห่าขนาดเนาะมาก็ได้
เฮ้ เฮ้
สบายดีแม่
สบายดี
โดยเดี๋ยวขึ้นไปทางเฮือนก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย ไปแพตตี้ขึ้นไปทางเฮือนนะ
มาลูกมาเสมาเนาะ
หมาเพิ่นก็เลี้ยงหมาไว้เนาะพี่น้อง
มากี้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 
<laughs>
เฮ้ยไปแล้ว ไปแล้วมานะ
ไปแล้วไปแล้วผู้แม่ไปพุ่นแหละโอ้พญาขายบ่นี่แม่
พญารับจ้างเขาลูกเอ้ย
อ๋อพญาหับจ้างบ่ โดย เจ้าให้ไผเท่าไดนี่น่ะ
ให้ไพ่700
700กีบ บ่ฮอดพันบ่
170 170เด็กก็700แล้ววะ
โอ้ร้อยไผก็70,000เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
หาได้แล้วก็
ไผคู่มือเนาะแม่เนาะ
ให้คู่มือกินคู่มือซื้อข้าวโลข้าวปองกินลูกเอ้ย
กระสอบเท่าไดข้าวสารนี่
สอบ 320,000
320,000บ่
320,000หากินข้าวโล
โอ้คือว่าแล้วบ่มีเงินซื้อเนาะ
บ่มีเงินซื้อ ไผ่หญ้าจึงได้กินบ่คันบ่ได้เห็นไผ่หญ้าก็บ่ได้กิน
โอ้แม่นหั่นแหละเนาะ
หาหยังก็บ่ได้
โดย อันน่ะไผสารน่ะ
ลูกสาว
ลูกสาวบ่อ๋อสบายดีเด้อโดย <laughs> ลูกสาวเพิ่นเนาะ
สาว
คิดว่า สิบ่อยู่เด้มื้อนี้น่ะ
อ
อยู่คุมื้อเนาะ
ยู่คู่มือไผ่หญ้ารับจ้าง
เพิ่นอยู่คุมื้อเนาะพี่น้อง วันอาทิตย์เจ้าก็ไปโบสถ์อยู่บ่แม่
วันอาทิตย์นะ
โดย
บ่ได้ไป
มื้อไปมื้อบ่บ่
บ่ได้ไป มือไปมือบ่มือไปมันไปหรือท้องเขายังอยากเขาอยากน้ำจังสิไปแบบนั้น
อ๋อ
ไปนั่งนั่น
หักไปอยู่เนาะ
ไปอยู่ลงเถื่อก็บ่ได้ไปไปโดย
เพิ่นหักบาไปเนาะพี่น้อง โดย
ไปขาดคนนั่นแหล้ะ
โอ แล้วก็ คือว่าแล้วเฮาเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ
นี่
ถ้าบ่เฮ็ดก็คือสิแบบ
คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
บ่มีเงินซื้อข้าวกินแต่คนจุมเจ้าอยู่เฮือนหลังนี้นะ
อันลูกหันไปหาลูกหาเมียบ่แล้วมีแต่อัน
เพิ่นผู้เดียวนี่บ่อยู่นำ
ผู้เดียวนี่ค่ะลูก4 คน
เรามีลูก4คนแล้วนะเนี่ย
4 คนค่ะ
เพิ่นอาศัยอยู่กับแม่เนาะพี่น้องลูก 4คนแล้วบัดเนาะ
อยู่กับแม่ แล้วผัวป้า เป็นแม่ห่างแม่หมาย เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ได้มือละ 10 ก้าน10ก้านเด้
มื้อหนึ่งเจ้าได้เท่าใด มื้อละ10 ก้านบ่แม่
สองคนก็ 20ก้านมือหนึ่งค่ะ
สองคนก็20เนาะ
สองคนก็20
คิดว่าไผหญ้าของตัวเองเถอะเนาะบ่แม่นเนาะรับจ้างกับเจ้า
บ่แม่นพญาของตัวเองหันบ่ได้ไผ รับจ้างเขาก่อนเขาบ่มีผู้ซื้อเด้ ไผของตัวเองเพิ่นบ่มีผู้ซื้อ เพิ่นเขาสั่ง
ขายยากบ่ไผหญ้านี่
ขายยากได้คันเขาบ่ซื้อก็บ่ได้ขาย
ไผเท่าใดสมมุติว่าเป็นของตัวเองนี่
คันเป็นของตัวเองหันไผหนึ่ง
การละ2,500
2,500
2,500อ๋อถูกอยู่เนาะ
คันของตัวเองหั้นได้คือ
ถูกแฮงเลยพี่น้อง
อันนี้ก็เพิ่นสิได้
อันนั้นเลยจังว่า
ก็ประมาณ
ร้อยหนึ่งก็ไป
เท่าใดบุ10บาทบ่การหนึ่ง
จักว่า
คะแนนว่าตีเป็นเงินบาทก็ได้
ก็ร้อยหนึ่งก็250,000หนึ่ง คันว่าอัน ไผของตัวเองหั้นนะ อันนี้รับจ้างเขาพันร้อยหนึ่งพัน70,000
โดย
แล้วก็ได้ร้อยหนึ่งแล้วก็ไปซื้อข้าวโลข้าวป้องมากินแล้วบัดนี้ ลางเทื่อก็บ่ทันแล้วก็ไปเอาก่อน เทื่อละโล2โลเพื่อ สิได้อันหญ้าให้เขา แล้วก็ได้เงินมาแล้วก็ไปใช้เขาแล้วบัดนี้
อ๋อเป็นแบบนั้นเนาะ
เป็นแบบนั้นเลย
กระสอบหนึ่งนี่กะว่ากินจักเดือนสิอัน
กระสอบหนึ่งนะ
จังเบิด ข้าว50โลน่ะ
ได้ทิศหนึง
ได้ทิศหนึ่งลางเทื่อก็ครึ่งเดือน เอาตั้งแต่เฮากินหันกินนี่ไปนะคันตั้งต่อกินแต่ข้าวน้ำกับห่วย <laughs> เปลืองแน่
อาทิตย์หนึ่งนี่เบิดกระสอบหนึ่งบ่
ทิศหนึ่งมันก็บ่เบิดดอกกระสอบส่งกันนั่นแหละครึ่งเดือนจึงเบิดกระสอบหนึ่ง
ครึ่งเดือนเนาะอ๋อ 15มื้อเนาะแม่เนาะ
ครึ่งเดือน แม่น
จังเบิดอ๋อคิดว่าอาทิตย์หนึ่งเบิดกระสอบหนึ่งโอ้
<laughs> ของคนนั้นทุกคน6คนบ่
6คนเนาะสมเจ้า
6 คนหนึ่ง
6คน หากเด็กน้อยนี่เจ้าบ่ค่อยกินหลายปานใดเด้เด็กน้อย
ได้ก็นี่ซำนี่แหละ
เด็กน้อย ซ้ำนี่
ชำน้องแพตตี้นี่บ่
โดยว่าเพื่อนนั้นติ๊บเข่าก็ตั้งอยู่ในหันแล้วอยากมากินอยากมากิน
น้องชายหลาเขาได้ผู้เดียวนี่แหละก็
โดย เพิ่นก็แบบว่า กินข้าวก็บ่ค่อยเปลืองดอกเนาะพี่น้องแบบว่าผู้เฒ่าเพิ่นแฮ่งบ่ค่อยกินข้าวหลายปานใดดอกเนาะ
เอ้ยผู้เฒ่าน่ะ <laughs> แม่น
แม่อายุเท่าใดแล้วก็ชื่อจังได๋ก็เฮาลืมถาม
หก อายุหันอันแม่ตูคำตูคำตู
แม่ตู้คำ
โตคำ
คำ
แม่โต้งคำ อ๋อ
ชื่อแม่เนี่ยตูคำ
โต้งคำ
อายุหัน67
67ปีเนาะแม่เนาะ
โดย
เป็นคนบ้านดงพุงเลยบ่แม่
เป็นคนบ้านอันตะแล้วมาอยู่ดงพุง
โอ้เป็นคนมาแต่แล้ว
บ้านตะแล้ว บันตะแล้ว
แถวเมืองจำพรบ่
โดย
โอ้มาอยู่น้ำพัวนี่เนาะเจ้าเนาะ
มาอยู่น้ำพ่อ
อ๋อพ่อจะเป็นคนบ้านนี้
พ่อหัดเป็นคนบ้านเก่งกอกแล้วก็
เอาคือว่า
แม่น่ะเป็นคนตะแล้วแล้วบัดนี้เพิ่นยกย้ายมาบ่มีไร่มีนาแล้วก็มาหาไร่หานา
โอ้ใหญ่มาหาไร่หานา
หาไร่หานาให้
มาก็ได้บ่ไร่นาอยู่แถวนี้
ก็ได้ บ่ว่าบ่ได้ได้หักปันลูกปันเต้าปันน้องปันนุ่งเบิดแล้ว
โอ
ลูกเอ้ยจัก้ชั้น
หลายคนเนาะพี่น้อง
หลายคน น้องนุ่งเด้บัดนี้ แล้วก็ลูกเต้าอีกเด้บัดนี้ปันกันเล็กน้อยไปนั่น
พี่น้องเจ้านี่หลายคนบ่พี่น้องเจ้า
พี่น้อง6 คน
พี่น้องหกคนบ่แม่
6 คนทั้งแม่นี่
โอ้ เป็นคนอยู่บ้านนี่เบิดเนาะ
อยู่บ้านนี่เบิด
เพิ่นก็ คือว่าแหล้วเนาะครอบครัวไผมันเนาะนี่ก็เนาะ
ครอบครัวไปมาเด้น้องอันพี่แม่หั่นดิ ครอบครัวเพิ่น
โดย
แม่ก็อยู่กับลูกกับเต้าแบบนี้แหละ
ผัวก็ได้เสียชีวิตแต่ดนน่ะเนาะ
ผัวก็ตายแล้วก็เลี้ยงลูกกำพร้าบัดนี้ ลูกก็มาเลี้ยงลูกอันกำพร้าคือกันอีก
เออ
<laughs> ผัวป้าแม่พัด
บ่คิดสิมีแบบครอบครัวใหม่บ่เจ้าลูกสาว
ยังมีคือไผสิเอาให้เนาะจักสิเอาผู้ใดเนาะจังสิเป็นพ่อมัน
อยากมีกับมันบ่มีอยู่แล้วเนาะ ใครสิมาแนมเด้
ไป สิแน่มื้อนี้ทุกข์ยากลูกเอ้ยคันมีผู้เอาก็สาธุ
ลูกสี่เด้อเนาะ
ลูกสี่
เออไปมีก็จักสิเป็นแนวใดเนาะอนาคตคิดว่าหั้นนะ
จังว่า คันว่ามีก็จักสิมีจักสิถูกกันบ่จัก
เออแม่นน่ะติหั้นแหละ เฮาก็แนมบ่เห็นอนาคตคือกันเนาะแม่เนาะ
แม่น
ถ้าเพิ่นไปมีครอบครัวใหม่หั้นนะลูกสาวเพิ่นน่ะนะพี่น้อง เพิ่นก็ ไผนั่งไผแบบนี้เลยเนาะ
นั่งไปแบบนี้แหล้วเบิดมื้อ
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่เนี่ยนะ
ยังทันกินข้าวเที่ยง้
โอ
แม่กับคันนั่งจังซี่ลูกไปแล้วก็เอาแล้วนะกุกกุกกุกกะไปแล้วนะเจ็บหัวเข่านี่แม่นั่น
แม่ก็เจ็บหัวเข่า แต่ซักยาจนมันน่ะ
เจ็บหัวเข่า จะซักยาโควิดนี่หลุด
เป็นหลอยเป็นจัง
เป็นเลยเป็นลอยไปบ่อยากเป็น
โอ้แม่นบ่
แม่นเลย
เจ้าซักจักเข็มวัคซีน
3 เข็ม
สามบ่
3 เข็มพู้
อ๋อพี่น้อง เมื่อก่อนเจ้าก็ย่างไปมาสะดวกสบายเนาะ
แล้วก็ ย่างสบายหันปึ้ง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 แล้วไปซักยานี่ไปหลุดไปบ่ได้หลุดลงเฮือนนี่ก็คอยแก่แข่งไปคอยแก่แข่งมาอยู่พวกนี้
โอ
ขออนุญาตบาดคำนะลูกไปถ่ายก็ยังนั่งบ่
้
ไม่อยากเป็นอันธพาลแบบว่านะ
อยากได้ เป็นกรรมภาพ
เลย
เรื่องโบสถ์เรื่องหยังแม่เพิ่นก็ไปอยู่เนาะแต่ว่าก็
ไปอยู่หาแต่บอกขยันปานใด
บ่ได้อันนั้นปานใดเนาะ
บ่ได้อันนั้นปานใดมัน ถูกๆยากๆนี่แล้วขาดๆเคินๆนี่แล้วคือแบบนี้แหละลูกเอ้ย
คือแบบนี้แหละนี่เพิ่นก็ ขาดเขินเนาะ เจ้าบ่ได้เมื่อยามบ้านเจ้าบ่แม่
บ่ได้เมื่อ
บ้านตะแล้วหาได้
บ่จื้อซ้ำนะเดี๋ยวนี้ไปก็บ่ฮู้จักซ้ำ
อ้อคือว่า
แม่ตายเลยตะกี้หันแม่อยู่หันไปนำแม่นี่ให้จัก
พี่น้องทางนั้นบ่มีบ่ซะ
พี่น้องอยู่ทางนั้นก็ อันเอ้ยนวลจันไทย
อ๋อไปกับเจ้าก็จื้อเจ้าอยู่ติ
เขาบ่อยากปากนำเว้าหลาย
เอ้าคือว่าซั่นเนาะบัดนี้
<laughs> เฮาเฒ่าเลยเด้เพิ่นก็เฒ่าโตก็เฒ่าเลยโดดจักสิไปเว้าแนวใด
<laughs> เออ <laughs>
อาจจะบ่จือดอกคันไป
<laughs> บ่จื้อดอกบ่จื้อซ้ำไปก็บ่จื้อ
เออ โดยโดย
แม่ก็ แนมเบิ่งลูกหลานคือคุมื้อนี้ในเฮือนในซานอยู่ในบ้านในเมือง ยังจักลูกผู้ใดจักอันนั้นเสียงตาก็บ่ดีปานใด
อ๋อสายตาบ่ดีแหละเนาะนั่นเนาะ
สายตาบ่ดีแล้ว
สายตาผ้ามัวแล้วเนาะ เฒ่าแล้วคือว่าแหละ
เฒ่าแล้ว
อายุหลายแหละ
เฒ่าโอโซลาแล้วลูกเอ้ย
โดย
นั่นแหละจังว่า
แต่เช้ามานี่ได้จักไผแหละแม่
ฮักก็ได้สองฮักก็ได้สองในมือนี่แต่เช้ามื้อนี้
ของเจ้า สองใน สองในมือนี่บ่
แม่
อืม
ของมันไปหันไปนี่เด้
โดยโดย
เมื่อยแล้วก็ไปคอยคาดไป
บ่ได้ไปหาเห็ดหาหอนเนาะนี่เนาะ
บ่ได้ไปโอ้ยอย่าล้มบ่ไป
<laughs> ลม
<laughs> สิล้มอยู่ป่าพุ่นคะเลาะกลางบ้านนี่เลาะไปคงชายทางมันนี่ได้อยู่ไปมาไปมานะ
เออ โดยโดย เฮาไกลมาก็เห็นเห็ดหอยเต็มอยู่ในแถวแคมทางก็เจ้า
เอ
ขาย
เจ้าไปหาแต่เช้า
อเขาไปหาอันนั้น
อ๋อดอกกระเจียวก็หลายอยู่
เออเขาไปหาแม่นี่ไปบ่ได้
โดยโดย
อย่าลงถีบกับนี่
ถ้าไปเราก็ เสียเวลาอีกเนาะพี่น้องก็
อย่าลงถีบกับนี่นะไปก็ได้
อันมาไผหญ้ารับจ้างกับเจ้าหั้นนะ
ไปหญ้ารับจ้างเขานี่ อันนี้กับมื้ออื่นนี่ก็วันอาทิตย์นี่ อยากไผให้มันฮอดร้อยนี่สิบ่ฮอดแล้วนี่
อืม โดยโดย
ยันมื้อวันจันทร์วันอังคารพุ่นเลยสิฮอด
อันนี้น่ะเป็นของบ้านอันดงพุงเองแล้วบ่นี่นะ
ของอันหญ้านี้
หรือว่าของ
ของบ้านดงพุงเอง
แม่น อื
ก็ให้มันรับจ้างเขา
ม อืมโดยโดย เจ้าอัน เอามาให้ชุมชนไทยเนาะพี่น้องรับจ้างไผละ
จ้างนั่นแหละ
700กีบเนาะโอ้ยถูกแฮงนี่บ่ฮอดพันบ่ฮอดพันเนาะพี่น้อง
700 กีบ 100 ก้านจึงได้อัน70ฮะ70ก็
ไผละพันกีบก็ยังไคเนาะแม่เนาะ
คัน โดย คันว่าซื้อข้าวกะ ได้เลยสองคาบสามคาบ
เอา 200ก็ได้แต่140,000
เออ
เอา200ค่ะ
โดยโดย
เฮ็ดไป
ก็สิประมาณนี้แหละ
มันบ่มี
มื้อนี้เฮาสิเอาเงินมาให้เจ้าเด้อแม่เงินก็เป็นเงินของพระเจ้าเด้อ
โดย
จำนวน 700,000 กีบเฮาจะเอาให้เจ้าเด้อ
โดย
โดยโดยเดี๋ยวเอาเงินให้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเงินจำนวน 700,000 กีบเฮาก็สิเอาให้แม่เพิ่นเลยเนาะ เอาแม่ โดย เอาเงินไว้ก่อน
ให้พระเจ้าอวยพร
โดยเอาเงินไว้ก่อนเดี๋ยวสิให้แม่เพิ่นขอบคุณพระเจ้าเนาะเอาขอบคุณพระเจ้าเลยเด้อ
ขอบคุณเลยจ้ะ
เจ้าก็ว่าเจ้าสิอวยพรให้ไปได้เจ้าก็อวยแม่เอ้ย
อวยพรให้บ่
โดยอวยโลด
สาธุพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพร ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาขอน้อย ขอให้พระเจ้า ช่วยสู้แฮงขอน้อย แล้วก็ช่วยสู้แฮงเพิ่นให้เพิ่นมี ยังเว้าบ่เป็น
อ๋อเพิ่นเว้าบ่เป็นเนาะบัดนี้เฮาสิให้เจ้าเว้าตามเฮาเด้อขอบคุณพระเจ้าตามเฮาเด้อแม่เด้อ
<laughs> เว้าบ่เป็น อืม อืมอืม อืมโดย
ลูกขอขอบพระคุณพระเจ้า
ลูก ลูกขอขอบคุณพระคุณพระเจ้า
พระบิดาพระเยซู
พระบิดาพระเยซู
ที่ได้ช่วยเหลือและเมตตาลูก
สิได้ช่วยเหลือและเมตตาลูก
อาเมน
อาเมน
ตอนนี้แม่เพิ่นก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะ
อืม เป็นไปได้
เอ้าจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อเฮาก็สิได้เมื่อแล้วเด้อ
คุณ ขอบคุณ
โด
โดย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 
ย โอเคเนาะพี่น้องโดย
พระเจ้าอวยพระพรเด้อให้ สุขภาพแข็งแรงเด้อเจ้าอวยพระพร ให้ไปถึงเฮือนถึงทาน
โดยขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อ
โดย
ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวลาวตลอดมาเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ
แม่ก็ดีใจจนปลื้มแม่ก็ยังว่าบ่อยากเชื่อ
ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องดีใจบ่แม่ได้เงิน 700,000
แม่ก็
ดีใจ
นี่
ดีใจ
ดีใจ
บ่คิดบ่ฝันเนาะสิได้เนาะ
โอ้ย
โดยเอาเฮาเมื่อเลยเด้อบัดนี้เด้อแม่เด้อ
โดย
โดยอยู่ดีมีแฮงเอาละพี่น้องไปแล้วสบายดีแม่โดยไปแล้วพี่น้อง
สวัสดี